มันเปิดไว้น้ำลอยน้ำมันขุ่นใช่ไหม
น้ำย้อย
ครับ
เพราะว่าน้ำขุ่นมันอยู่ใต้ ไหลมันอยู่บน มันเปิดไว้น้ำลอยน้ำมันขุ่นใช่ไหม
น้ำย้อย
ครับ
เพราะว่าน้ำขุ่นมันอยู่ใต้ ไหลมันอยู่บน
จะคืนจะไหลของแปลงนี่
คือสถาปนิกไม่ได้ออกแบบอะ ดูบอลน้ำทิพย์ไหม ในวิดีโอก่อน ว้าวสวย โอ้ผมเขียวเว้ย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ